ว้าย ขโมย
ป้าเป็นยามอ่ะไปจับโจรสิไปสิว่า เฮ้ยเฮ้ย วันนี้มาทำงานวันแรก ตื่นเต้นเนาะ
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
ไม่เป็นไรครับมากับผมสบายๆ อะไรเนี่ย เฮ้ยใครรับป้าเนี่ยมาเป็นยามเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ รับเข้ามาได้ยังไง แก่ปูนนี้แล้วควรเคี้ยวหมากอยู่บ้านซะมากกว่า
เฮ้ย ป้าตื่น
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ยังมาตะเบะใส่อีกอะไร นี่ ถามจริงนะป้า ใครรับป้าเข้ามาทำงานตำแหน่งนี้เนี่ย
อ๋อ ป้าก็มาสมัครงานเหมือนพวกคุณนั่นแหละค่ะ
สมัครงาน ผิดตำแหน่งหรือเปล่าป้า ยามเนี่ยนะ
ทำไมเหรอ ป้ามาเป็นยามแล้วมันแปลกตรงไหนล่ะคะ
แปลก อายุรุ่นนี้แล้วเราไล่โจรทันก็ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ยังนั่งหลับอยู่เลย
ผู้จัดการคะ ฉันว่าอย่ามาเสียเวลาเสวนากับป้าแกเลยดีกว่าค่ะ
นั่นน่ะสิคะ นี่ก็สายแล้ว มาทำงานวันแรกอะสายแบบนี้เดี๋ยวเจ้าของบริษัทรู้เขาก็จะไม่พอใจเอานะคะ
นี่ ป้า ป้าคิดว่าป้าเป็นใครเนี่ยถึงกล้ามาสอนพวกผมเนี่ย
ป้าก็ทำงานที่นี่ก่อนคุณนั่นแหละค่ะ
โอ้โหป้าเป็นแค่ยามนี่กล้าพูดแบบนี้เหรอ อย่าคิดว่ามาก่อน ผมจะไม่มีปัญญาเอาป้าออก
ถ้าเอาออกได้ก็ลองดูสิคะ
เฮ้ยป้า รู้ไหมผมเป็นใครเนี่ย กล้าพูดมาก
ไปกันเถอะค่ะผู้จัดการ มีเรื่องกับยามแก่มันไม่คุ้มหรอกค่ะ
ได้นำเลย คอยดูนะป้า จำหน้าผมไว้นะ ผมจะทำให้ป้าโดนไล่ออกให้ได้
เชิญค่ะ
ขออนุญาตครับ
ค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นคุณฟิล์มผู้จัดการคนใหม่ที่มาทำงานวันนี้วันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ทางเราต้องเป็นฝ่ายฝากฝังงานบริษัทของเราให้กับคุณฟิล์มมากกว่าค่ะ ส่วนพวกฟิล์มสารแล้วก็ Data ข้อมูลต่างๆของบริษัทเนี่ยให้เลขาเอาไปวางบนโต๊ะคุณฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากด้วย
ครับ ขอบคุณครับ อ่าบอสครับ คือผมมีเรื่องอยากจะถามนะครับ
อ๋อค่ะ เรื่องอะไรคะ
เอ่อก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือผมสงสัยว่าใครเนี่ยเป็นคนรับป้าแก่ที่ทำเป็นยามอยู่หน้าบริษัทนะครับ แก่ขนาดนี้แล้วผมคิดว่าเขาคงไม่เหมาะกับตำแหน่งเนี่ยครับ
ถึงแกจะแก่เนี่ยแต่แกก็ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ธรรมดา บอสรู้ได้ไงครับ
ก็ฉันเป็นคนรับแกเข้าทำงานเองนะคะ
อ่า บอสเป็นคนรับเข้ามาเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็ป้าแกสนใจตำแหน่งยามนี่คะ
อืม ผมขออนุญาตพูดนิดหนึ่งคือผมคิดว่าป้าแก่คนนี้เนี่ย ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งยามหรอกครับ เมื่อกี้เมื่อเช้าที่ผมเข้ามาทำงานก็เห็นป้ายังนั่งหลับฟุบอยู่เลย
คุณฟิล์มคะ คืออย่างนี้นะคะที่เห็นว่าป้าแกนั่งฟุบหลับอยู่เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกชอบมาก่อนเวลางานค่ะ มาก่อนเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ อย่างคุณฟิล์มมาเข้างานเก้าโมงเนี่ยจริงๆแล้วป้าแกเริ่มงานสิบโมงเช้าค่ะ
แล้วครับ
ใช่ค่ะ เอ่อถ้างั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวฉันขอทำงานต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณฟิล์มกลับไปเริ่มงานได้เลย
อ๋อครับรับทราบครับงั้นก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พักเที่ยงแล้วกินอะไรกันดีเรา
ฉันว่ากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไหมก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อืมก๋วยเตี๋ยวก็ดี อืม ได้กลิ่นไหมกลิ่นอะไรอ่ะ
จริงด้วย หอมเหมือนกลิ่นส้มตำเลยค่ะ
หอมบ้าอะไรหืมเหม็น โอ้ยป้าอีกแล้วเหรอ นี่ป้า มานั่งกินส้มตำตรงนี้ทำไมเนี่ย
เอาไม่ให้ป้ากินตรงนี้แล้วจะให้ป้าไปกินตรงไหน
แต่เข้าใจไหมว่ามันเหม็นนะมันเหม็นเหม็นใช่ไหม เหม็น
เหม็นอะไร ไม่เห็นเหม็นเลยเนี่ยของอร่อยเลยนะ
นี่เถียงผมเหรอป้าพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
โอ้
งั้นต่อไปนี้นะผมขอสั่งป้าว่าอย่าเอาไอ้ส้มตำนี่มากินที่นี่อีก
โอ้ยไม่ให้ป้ากินตรงนี้ ป้าเฝ้ายามอยู่ตรงนี้แล้วถ้าป้าไปกินที่อื่นน่ะเกิดขโมยเข้าบริษัทน่ะคุณจะรับผิดชอบเหรอ
เอ้ยนี่ยายป้าแก่ อย่าคิดนะว่าเป็นคนโปรดท่านประธานแล้วจะมาต่อปากต่อคำกับผมอย่างเงี้ย
คุณนั่นแหละอคติกับป้า ป้าไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยหนึ่งและอีกอย่างเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีป้ายติดว่าห้ามเอาส้มตำมากิน
ไอ้ปากเก่งนะนะป้า อย่าคิดนะว่าฉันทำให้ป้าตกงานไม่ได้
ถ้าทำได้ก็เอาสิ คนบ้าอะไรอ่ะ เป็นถึงผู้จัดการก็มาทะเลาะกับคนแก่
โหยป้า
เอ่อ ผู้จัดการคะ
อะไร
เราว่าไปกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวหมดเวลาพักเที่ยงกันพอดี
ฝากไว้ก่อนนะ แก เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ อ้าวไม่เข้าไปข้างในเหรอคะ
รอบอส
ป้าสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
สบายดีค่ะ
สวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะคุณฟิล์ม อ่ะป้าคะเดี๋ยวงั้นหนูขอตัวเข้าไปทำงานก่อนแล้วกันนะคะ ว้าย ขโมย คุณช่วยตามให้หน่อยสิ
เฮ้ยป้าเป็นยามอ่ะไปจับโจรสิไปสิว่า เฮ้ยเฮ้ย
อืม
อุ้ย
ระดับป้าน่ะ ไม่ต้องวิ่งให้เปลืองแรงหรอก
ป้าคะงั้นเรารีบไปดูโจรไปดูกระเป๋ากันไหมคะ โอ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นคะช่วยจับโจรไว้หน่อยค่ะช่วยจับหน่อยค่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยปล่อยนะเว้ย ปล่อยปล่อยไง
ปล่อยนะปล่อยแน่แต่เดี๋ยวไปปล่อยในคุก
เออ คุกเออไม่ไม่เอออย่าอย่าอย่าแจ้งตำรวจจับผมนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาจ้างมาให้ผมมาฉุดกระเป๋าผู้หญิงคนนี้
คนนี้เหรอ
ใช่
อ่ะ ทำตามแผนที่คุยกันไว้นะเดี๋ยวพอมันเดินเข้ามาเนี่ยรอสัญญาจากฉัน
ครับ แค่ยามป้าแก่ๆเนี่ยยังไงก็วิ่งไม่ทันผมหรอกครับ
ดีฉันจะทำให้บอสรู้ว่า ไอ้ป้าเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับการเป็นยาม สมควรโดนไล่ออก
คุณไม่ชอบป้าต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
คุณฟิล์ม ฉันไล่คุณออก แล้วไม่ต้องให้ฉันอธิบายนะว่าทำไมอ่ะ
เอ่อบอสครับคือ ผมขอโทษนะครับแล้วก็ผมขอโอกาสอีกครั้งนะครับ
ไม่ได้ค่ะ คุณทำขนาดนี้ฉันว่ามันเกินไปนะ คุณไม่ชอบป้าแกขนาดต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ย เฮ้ย แกนี่มันไม่น่าพลาดเลยนะเห็นไหมว่าฉันเสียทั้งเงินเสียทั้งงานเนี่ยเพราะแกคนเดียวเลย
ยังจะมีหน้าไปโทษคนอื่นเขาอีกเหรอคุณน่ะทำตัวเองแท้ๆ
หุบปากไปเลยป้า ถ้าไม่ใช่เพราะป้ากวนประสาทฉันนะทุกอย่างไม่เกิดขึ้นหรอก
คุณนั่นแหละพูดไม่ดีใส่คนอื่นก่อน โยนก้อนหินใส่คนอื่นและอย่าหวังให้คนอื่นโยนดอกไม้ให้คุณอย่างนั้นเหรอ
เออ ออกก็ออกวะ ไม่ง้อหรอก อี
เฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยอะไรแล้วปล่อยเว้ย
จะไปไหนวะเฮ้ยถ้าโดนจับก็โดนจับด้วยกันดิวะไปสอนอไป
เฮ้ยไม่ไปอะไรวะโถ่เอ้ยเฮ้ยปล่อยสิทำไร
ไม่ปล่อย
อะไรแล้ว
ก็ไม่ปล่อยไง
จะจับทำไมล่ะปล่อยฉันเว้ย
ไม่ปล่อย